ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกแห่ง Turbo Talk และวันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่กำลังเป็นกระแสเงียบๆเบื้องหลังนั่นคือ Isuzu Pickup DLX ปี 2026 นี่คือรถกระบะที่ไม่ได้ประกาศตัวเองอย่างโจ่งแจ้งแต่ทันทีที่เห็นคุณจะรู้ได้ทันทีว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่ต้องการความน่าเชื่อถือความแข็งแกร่ง และเอกลักษณ์แบบ Isuzu สุดคลาสสิกที่ห่อหุ้มด้วยโครงสร้างที่ทันสมัย ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้คือรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่ จะไม่รู้เว้นแต่จะได้ศึกษาข้อมูลการพัฒนาที่หลุดออกมาอย่างละเอียด DLX ไม่ได้พยายามจะดูหรูหราแต่มันมุ่งมั่นที่จะเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาด รถกระบะที่ทำงานได้สำเร็จไม่ว่าคุณจะขับบนพื้นที่ขรุขระบนทางหลวง ที่ยาวไกล หรือขับในเมืองสิ่ง ที่น่าสนใจเกี่ยวกับรุ่นปี 2026 คือการที่ Isuzu ได้ปรับปรุงความแข็งแกร่งของตัวถังและปรับแต่งช่วงล่างอย่างเงียบๆเพื่อรองรับน้ำหนักที่มากขึ้น โดยไม่ลดทอนความสะดวกสบายคุณจะได้รับความทนทานตามแบบฉบับรถสปอร์ตแต่ยังคงรักษาเสถียรภาพได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องรับน้ำหนักบรรทุกที่ปกติแล้วมักจะสร้างความรำคาญให้กับรถรุ่นเก่า ภายใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้ทดสอบระบบส่งกำลังดีเซล ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งเน้นแรงบิดสูงที่รอบต่ำ ซึ่งหมายความว่าการลากจูงจะแข็งแกร่งขึ้นการไต่ทางชันที่ราบรื่นขึ้น และการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาได้บอกไว้ผ่านตัวอย่างทางวิศวกรรม DLX ไม่ได้พยายามจะเป็นรถบรรทุกที่เร็วที่สุด แต่ต้องการเป็นรถบรรทุกที่น่าเชื่อถือที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ระบบเครื่องยนต์ใหม่นี้สัญญาไว้คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงที่หนักแน่นทันทีที่แตะคันเร่ง ภายใน DLX ยังคงใช้งานได้จริงแต่มา พร้อมกับความทันสมัยคาดหวังระบบ Infotainment ที่อัปเกรด ฉนวนห้องโดยสารที่ดีขึ้น และแผงหน้าปัดที่สะอาดตาขึ้นทุกอย่างให้ความรู้สึกเหมือน ได้รับการออกแบบมาสำหรับผู้ขับขี่ที่ใช้เวลาอยู่หลังพวงมาลัย เป็นเวลานานเรียบง่ายชัดเจน และทนทานไม่มีความหรูหราฟุ่มเฟือย ที่ไม่จำเป็นมีเพียงการปรับปรุงที่ใช้งานได้จริง ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สิ่งที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ คือข่าวลือที่เงียบๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ๆ ที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนเซ็นเซอร์ด้านหน้า และระบบยึดเกาะถนนแบบปรับได้ Isuzu ดูเหมือน จะกำลังมุ่ง